ผมว่ามันยังอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่า ถ้าเราไม่รีบทำอะไรสักอย่าง มันต้องกลับมาไล่กินคนอีกแน่ ข้าได้ข่าวมาว่ามีหมอผีอาคมแก่กล้าได้มาฝึกวิชาอยู่ในป่าแถวนี้ แต่ข้าก็ไม่แน่ใจว่าจะกำราบไอเทวรูปกินคนนี้ได้หรือเปล่านะ ผมรู้ว่าพวกพรานมาทำอะไร ไอเทวรูปนั่นมันกำลังอ่อนแรงเราต้องรีบจัดการก่อนที่พลังของมันจะกลับคืนมา หนีเร็วไอโบเร จงพันธนาการมันซะ ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึ หลังจากที่หมอผีเขมร ได้ถูกเทวรูปกินคนฆ่าตายไป ทำให้ดวงวิญญาณ เข้าสิงสู่ในเทวรูป จนสามารถควบคุมมันไว้ได้ ก่อนจะเดินหายลับเข้าไปในป่า ในช่วงเวลาดึกสงัด เทวรูปกินคนที่ถูกหมอผีเขมรควบคุมร่าง ก็ได้เดินมาถึงหน้าเทวาลัย แต่แล้ว มันก็ได้หยุดชะงัก เมื่อวิญญาณของหมอผีเขมร ได้พยายามบังคับร่างของมัน ให้เข้าไปยังเทวาลัย แต่ปีศาจร้ายที่สิงสู่อยู่ในเทวรูปนั้น ก็ได้สำแดงฤทธิ์ต่อต้านหมอผีที่ควบคุมมัน มันส่งเสียงร้องคำรามกึกก้องไปทั่ว วิญญาณของหมอผีเขมร เริ่มไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไป ดวงตาดำสนิทของมัน ค่อยๆกลับคืนกลายเป็นสีแดง ที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว จนในที่สุด ปีศาจร้ายภายในเทวรูปก็สามารถกลับมายึดร่างของมันคืนได้อีกครั้ง แสงอาทิตย์ในยามเช้า ทำให้โบเรสะดุ้งตื่นขึ้นจากความฝัน เขานั่งทบทวน ในสิ่งที่วิญญาณของเพื่อนรักได้บอกเอาไว้ ว่าเทวรูปกินคนนั้นยังไม่ตาย และตอนนี้ ก็ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้แล้ว โบเรตัดสินใจ มุ่งหน้าไปหาพรานเอี่ยมที่รู้จักกันดี และยังเคยเผชิญหน้ากับเทวรูปกินคนในป่ามาก่อน เมื่อมาถึง พรานเอี่ยมก็ได้เล่าว่า หลังจากที่เทวรูปกินคนมันหายเข้าไปในป่าก็ไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลย ผมว่ามันยังอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่า ถ้าเราไม่รีบทำอะไรสักอย่างมันต้องกลับมาไล่กินคนอีกแน่ แล้วเอ็งกับข้าจะไปทำอะไรได้ล่ะไอ้โบเร หมอผีเก่งๆที่ว่าแน่ยังถูกมันฆ่าตายมานักต่อนักแล้ว เราไปขอให้หมอผีคนอื่นช่วยไม่ได้หรอพาน จริงๆมันก็มีอยู่ ข้าได้ข่าวมาว่ามีหมอผีอาคมแก่กล้าได้มาฝึกวิชาอยู่ในป่าแถวนี้ เห็นว่ายังหนุ่มยังแน่น แต่ข้าก็ไม่แน่ใจว่าจะกำราบไอ้เทวรูปกินคนนี้ได้หรือเปล่านะ พรานเอี่ยมเคยได้ยินมาว่า หมอผีคนนี้อยู่ในป่าแถบตะเข็บชายแดน โบเรที่ได้ยินอย่างนั้น ก็บอกให้รีบพาไปหาในทันที ทั้งสองได้ออกเดินทางกันในช่วงบ่าย มุ่งหน้าเข้ามายังป่าลึก ซึ่งระหว่างทาง โบเรก็คอยมองไปรอบๆอย่างระวังตัว ใช้เวลาอยู่นาน พวกเขาก็ยังไปไม่ถึงไหนสักที พรานเอี่ยม เริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองกำลังเดินวน พวกเขาได้ผ่านต้นไม้ต้นนี้มาสามรอบแล้ว แกแหงนมองดูบรรยากาศรอบตัว ก็พบว่าบริเวณนี้ ไม่มีสัตว์หรือนกบินผ่านแม้แต่ตัวเดียว และต้นไม้ที่ยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้า ก็ไม่ไหวเอ็นไปตามแรงลมเลยแม้แต่น้อย ข้าว่าเรามาถึงแล้ว ไหนล่ะพานแถวนี้มีแต่ป่า ก็อยู่ตรงหน้าเองนี่ไง ทันใดนั้นเอง ภาพต้นไม้และพื้นป่าเบื้องหน้าก็ค่อยๆสลายหายไป โบเรถึงกับตะลึง เมื่อเห็นป่ารกเมื่อครู่ได้กลายเป็นลานกว้างและปรากฏกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ เก่งนะที่จับสังเกตได้ เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลัง ทั้งสองรีบหันไปอย่างรวดเร็ว และพบเข้ากับชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาคือนนท์หมอผีผู้มีอาคมแก่กล้าไม่เป็นสองรองใคร และยังเป็นผู้ร่ายมนต์พรางตานี้ไหว ผมรู้ว่าพวกพรานมาทำอะไร ไอ้เทวรูปนั่นมันกำลังอ่อนแรงเราต้องรีบจัดการก่อนที่พลังของมันจะกลับคืนมา นนท์รับรู้ได้ถึงความร้ายกาจของเทวรูปกินคนมานานแล้ว และอีกเหตุผลหนึ่งที่เขามาที่นี่ ก็เพื่อที่จะกำราบมัน นนท์ได้บอกพรานเอี่ยมกับโบเรว่า จะต้องหลอกล่อเทวรูปกินคนไปที่เทวาลัยเพื่อจะสะกดวิญญาณมันไว้ที่นั่น พรานเอี่ยมที่ได้ยิน จึงอาสาจะเป็นเหยื่อล่อให้ ซึ่งโบเรเองก็อาสาด้วยเช่นกัน เมื่อตกลงกันได้ นนท์ก็ชี้เส้นทางที่เขาเห็นในนิมิตว่าเทวรูปกินคนมันได้ไปแอบซ่อนตัวอยู่ ทั้งสองที่เห็นดังนั้น จึงรีบออกเดินทางไปทันที ท่ามกลางความเงียบสงัดในยามโพล้เพล้ แสงตะวันที่ใกล้ลับขอบฟ้า ทำให้ความมืดค่อยๆคลืบคลานเข้ามา โบเรเดินตามหลังพรานเอี่ยมด้วยใจที่เต้นรัว ก่อนที่เขาจะถูกพรานเอี่ยม ดึงมาหลบอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง พรานเอี่ยมส่งสัญญาณบอกให้เงียบ ก่อนจะค่อยๆโผล่หน้าออกไปมอง เขาเห็นเทวรูปกินคน กำลังยืนหลับตานิ่งอยู่ในเงามืด ทำไมมันยืนอยู่แบบนั้นล่ะ ข้าก็ไม่รู้ นี่เราจะหนีมันทันใช่ไหมพราน ทันใดนั้นเอง จู่ๆเทวรูปกินคนก็ได้ลืมตาขึ้นมา ทั้งสองต่างตกใจ รีบประทับปืนขึ้นยิงเสียงดังสนั่นลั่นป่า ลูกกระสุนอาคม ได้พุ่งไปที่ร่างของมัน จนมันร้องคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด ทั้งสองยิงกระหน่ำอย่างไม่ลดละพลางถอยหลังเตรียมหนี หนีเร็วไอ้โบเร สิ้นคำ ทั้งสองก็ได้ออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต โดยมีปีศาจร้ายไล่ตามมาติดๆเสียงฝีเท้าของมันดังสนั่น ไล่หลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเมื่อพวกเขาเห็นเทวาลัยอยู่ไม่ไกล ทั้งสองจึงได้เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น แต่ด้วยความกลัว ทำให้โบเรไม่ทันระวัง จนสะดุดล้มหน้าขมำ เทวรูปกินคน ได้ย่างเท้าเข้ามาหาโบเร ที่พยายามตะเกียกตะกายถอยหนีเอาชีวิตรอด แต่ก่อนที่มันจะเข้าถึงตัว จู่ๆ แผ่นดินรอบๆก็เกิดการสั่นไหวและทรุดตัวลง ราวกับกำลังดูดกลืนร่างของมัน พื้นดินที่แยกออกจากกัน เผยให้เห็นแสงสีแดงราวกับลาวาร้อน ก่อนที่เปลวเพลิงจะพวยพุ่งออกมา ลุกไหม้ท่วมร่างปีศาจร้ายที่ไม่สามารถหนีไปไหนได้ พรานเอี่ยมได้รีบเข้ามาช่วยโบเร ก่อนจะพากันวิ่งมาหลบอยู่ด้านหลังของนนท์ ที่กำลังเพ่งมองผีร้ายอย่างไม่วางตา มันส่งเสียงร้องทุรนทุรายได้ไม่นาน ก็เริ่มสำแดงฤทธิ์เดชออกมา เมฆหนาคลึม ได้เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุม พร้อมกับเสียงฟ้าร้องสลับกับสายฟ้าฟาด ทันใดนั้น เม็ดฝนก็ได้ตกลงมา จนทำให้เปลวเพลิงที่มอดไหม้อยู่นาน ค่อยๆดับไป ผีร้ายได้หลุดออกมาจากพื้นธรณี มันส่งเสียงร้องคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว ก่อนจะตรงเข้ามาหาพวกเขา นนท์ได้ถอดสร้อยที่คอออกมาแล้วบริกรรมคาถาก่อนจะโยนขึ้นฟ้า สร้อยเส้นนั้น ได้ส่องแสงสีทองและยืดขยายยาวขึ้น จงพันธนาการมันซะ สิ้นคำสั่ง เชือกเส้นนั้น ก็ได้พุ่งไปพันธนาการเทวรูปเอาไว้แน่น ยิ่งมันพยายามดิ้นมากเท่าไหร่ เชือกยมทูตก็จะยิ่งรัดแน่นมากขึ้นเท่านั้น นนท์ที่สบโอกาสจึงตัดสินใจ ใช้วิชาที่เขาเพิ่งฝึกฝนมา หมอผีหนุ่มได้นั่งลง แล้วพนมมือขึ้นบริกรรมคาถา ทันใดนั้น ได้มีแสงสีทองเปล่งออกมาจากตัวของเขา ก่อนที่แสงนั้น จะพวยพุ่งออกมาจากร่าง ปรากฏเป็นร่างคนขนาดใหญ่ ซึ่งมันคือวิชากายทิพย์ของนนท์ โดยเขาเรียกวิชานี้ว่านนท์สิง ไปจัดการมัน พรานเอี่ยมกับโบเรที่เห็นท่าไม่ดี จึงรีบใส่กระสุน แล้วประทับปืนขึ้นยิง สกัดถ่วงเวลาไว้ให้นานที่สุด เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นนทรีได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะวิ่งเข้าไปชกที่ปีศาจร้ายอย่างเต็มแรง แต่ทว่า มันกลับไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย มันได้สวนกลับมาทันที ทำให้นนทรี ได้แต่ตั้งท่าป้องกันเพียงอย่างเดียว นนท์ได้เพ่งจิตสู้กลับอย่างไม่ยอมแพ้ แต่ก็ไม่อาจต้านทานได้ ทำให้นนท์สิงห์ถึงกับเข่าทรุด ร่างของนนท์สิงห์ เริ่มส่องแสงออกมา และกำลังใกล้จะสลายหายไป แต่ทันใดนั้น ในระหว่างที่เทวรูปกินคนกำลังง้างมือขึ้น มันก็ได้หยุดชะงัก ก่อนจะมีกลุ่มควันสีดำ พวยพุ่งเข้าปกคลุมไปทั่วร่างของมัน ในตาสีแดงก่ำ บัดนี้ ได้ค่อยๆกลายเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง รีบจัดการมันเร็วเข้าข้าคุมมันไว้ได้อีกไม่นาน เสียงนั้น คือวิญญาณของหมอผีเขมร ที่กำลังควบคุมปีศาจร้ายอยู่ เทวรูปกินคน ที่ถูกจัดการจนสิ้นฤทธิ์ ทำให้ร่างของมัน ค่อยๆแตกสลายไปในที่สุด พรานเอี่ยมกับโบเร ได้เข้ามาช่วยกันพยุงร่างของนนท์ให้ลุกขึ้น ทั้งสามได้เดินมายังเศษซากของเทวรูป ที่ตอนนี้ ได้กลับคืนเป็นรูปปั้นที่แตกหักไม่มีชิ้นดี เราจะเอายังไงกับมันดี ก็เอาไปไว้ในที่ที่มันควรอยู่นะสิ นนท์ได้นำเศษซากของเทวรูปที่ถูกห่อด้วยผ้ายัน นำมาไว้ภายในเทวาลัย ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องและคุ้มกันวิญญาณร้าย ไม่ให้ย่างกรายออกไปจากสถานที่แห่งนี้ หลังจากกลับออกมา นนท์ก็ได้บริกรรมคาถา ร่ายมนต์พรางตาเทวาลัยแห่งนี้ เพื่อปิดซ่อน ไม่ให้มีผู้ใดย่างกรายเข้ามาอีก ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง นนท์มหาเวทปะทะเทวรูปกินคน หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ